ลิ้นของลูกเป็นฝ้าขาวแบบนี้อันตรายไหม อาการลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวเนี่ยจะทำให้ลูกรู้สึกไม่สบายตัว และลูกเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับการทานนมได้ เพราะการที่คุณพ่อคุณแม่ให้ลูกทานนมผงแล้วไม่ทำความสะอาดลิ้นลูกนะคะ ก็จะทำให้ลิ้นของลูกเนี่ยมีคราบขาวๆเกาะที่ลิ้นค่ะ และหนาขึ้นกลายเป็นเชื้อรา สาเหตุเชื้อรานี่แหละค่ะที่ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกระคายเคือง และรู้สึกเจ็บเวลาที่ทานนม ซึ่งอันตรายไปกว่านั้นค่ะ หากลูกเนี่ยเจ็บจนทานนมได้น้อยนะคะ ก็จะทำให้ลูกได้รับสารอาหารจากนมไม่เพียงพอค่ะ ซึ่งนี่จะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของทารกได้ ดังนั้นนะคะ คุณแม่ควรที่จะหมั่นดูแลความสะอาดในช่องปากให้ลูกอยู่เสมอ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อราเกาะที่ลิ้นของลูกจนกลายเป็นคราบหนาๆ ซึ่งเชื้อราเนี่ยมักจะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่อุ่นแล้วก็ชื้น ซึ่งในช่องปากของทารกเนี่ยจึงเป็นแหล่งที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ดีนั่นเองค่ะ ดังนั้นมาดูวิธีการทำความสะอาดช่องปากของทารกให้ถูกวิธีกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว 2. ผ้าก๊อซเช็ดลิ้นแบบสวมนิ้วของ Baby Tattoo ใช้งานง่ายสะดวกปลอดภัย อีกทั้งเขายังออกแบบมาเพื่อลูกน้อยโดยเฉพาะเลยค่ะ มาดูวิธีการทำความสะอาดลิ้นของทารกกันค่ะ
นำผ้าก๊อซสวมเข้าไปบนนิ้วชี้ นำส่วนปลอกสวมเข้าไปบนนิ้วโป้ง จากนั้นค่อยๆ จุ่มน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว มาเริ่มเช็ดทำความสะอาดที่บริเวณลิ้นของลูก กระพุ้งแก้มของลูก สันเหงือกของทารก ควรเช็ดจากด้านในออกมาด้านนอก
ควรเช็ดวันละสองครั้ง เช้าแล้วก็เย็น
โดยถ้าหากคุณแม่รู้สึกว่าผ้ามีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะคะ ให้คุณแม่กลับด้านจะทำให้ผ้าเนี่ยมีขนาดเล็กลงได้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บ้านไหนไม่อยากให้ลิ้นลูกกลายเป็นคราบเชื้อรานะคะ รีบดูแลด่วนๆเลยค่ะ